คืออะไร
ทำอย่า
คืออะไรมึงต้องการอะไร
หมอยได้แค่หมอยเยอะ ควยไม่ได้ใหญ่จริงๆควยไม่ได้ใหญ่จริงๆอีดอกเอาจริงตอนแรกกูคิดว่าแบบใหญ่เอาความคิดกูแบบ
ขอทีนี้
จริงๆควยตีต้องใหญ่แน่เลยต้องแบบ
คุณหลอกดาว
เข้าไปต้องจุกๆอะไรเงี้ย แต่พอเข้าไปแล้วอีดอกไม่รู้สึก คือแบบไม่น่าเลย
นี่แต่เอานั่นนั่นแน่นั่นอย่ากู
มึงจะหัวเราะทำไม
ตอนแรกก็คิดว่า5 6
สมัยก่อนนี่คบไอ้ไม่คบจีบกูแรกๆอีดอกกูแกแหมร่อนเอวแล้วแบบว่าปิดควยคุณแหมลีลาตีแม่งต้องแบบดีแน่เลยความคิดเนี่ยความคิดตอนนั้น แบบว่าเหมือนโชว์ควยต้องใหญ่แน่เลยอีดอก
เย้
พอโดนไปเท่านั้นแหละ หน้ากูอยู่เงี้ย
ควายมึงไปเลยแหมอย่าร้องกระตุกกระตุกอุ๊ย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 เอาแหม
ไม่ที่เราอุ้ยอุ้ยคือต้องแบบ